ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ ทางช่องก็ จะได้นำเหรียญ เรียกใน ที่เรียกว่าบรรดาเซียนพระเขาเรียกกันเขาเรียกว่าเหรียญหนวดครับ แต่ตัวผมเองผมเรียกเหรียญช้างสามเศียรนะครับ เป็นรศ127ซึ่ง เป็นลักษณะ การผลิตก็คือเป็นการปั๊มมาจาก เมืองนอกนะครับ ซึ่งเป็นการผลิตจากประเทศฝรั่งเศส เหรียญนี้ แต่เดิมนั้นก็คือจะผลิตมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ จะเป็นเหรียญหมุนเวียนในประเทศไทย แต่ระหว่างการสร้างเหรียญอยู่นั้น ก็ เหรียญยังมาไม่ถึงนะครับเสด็จพ่อร.5ได้ สิ้นพระชนม์ก่อน เหรียญนี้จึงนำมาแจกในงานพระราชพิธีพระราชเพลิงศพ ก็ ส่วนที่เหลือก็คงจะเก็บ ไว้นะครับตรงนี้ก็ต้องไป สืบค้นกันอีกทีหนึ่งแต่เท่าที่มีสู่ สายตาของประชาชนนั้น ผู้ที่ได้เหรียญแท้ไปก็ไม่น้อยครับ หลักน่าจะหลายแสนเพราะว่างานพระ ราชทานเพลิงศพนั้น ก็ น่าจะมีประชาชนเดินทางมาหลายแสนนะครับที่แจกในงาน ส่วนที่ได้ไปหรือส่วนที่เหลือ ก็คงจะเก็บไว้ ที่ใดสักแห่ง ตรงนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลดูนะครับ แต่ว่าเหรียญ ชุดนี้ เป็นเหรียญที่ปั๊ม จากเมืองนอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องความละเอียดหรือความคมชัด จะต้องมีความชัดเจนนะครับ จะต้องมีร่องรอยการขูดการแกะ ของแม่พิมพ์นะครับ ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญทอดนั้น จะมีตำหนินะครับ ก็คือว่า ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยที่จะขาดนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญ ที่ว่าที่ผมดูแล้วว่า มันไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ คือเหรียญที่ผมเคยเห็นมานะครับ ก็ตั้งแต่ตัวผมเองผมเกิดมาผมก็เพิ่งเจอ เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกแล้วก็เห็นในคลิป YouTube ของอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ 100% ส่วนเหรียญที่ไม่ใช่นั้นก็คือ จะมีลักษณะ ของผิว ก็จะไม่ขึ้นเป็นรุ้งนะครับ สีผิวนะครับจะไม่ขึ้นเป็นรุ้งแบบนี้นะครับ องค์นี้ถ้าดูกับแดดนี้จะเป็นรุ้งนะครับรุ้งสีฟ้าสีม่วงนะครับ อันนี้แสงยังแสงน้อยครับแสงไม่พอครับ แต่ดูลักษณะ การผลิต นะครับ ร่องรอยการผลิตนะครับ เป็นการแกะบล็อกสดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีความ คมชัด องค์นี้ถือว่าขั้นเทพเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า เจ้าของเดิมนั้นก่อนที่จะทำการเลี่ยม คงจะมีการล้างด้วย อาจจะใช้วัสดุที่ว่าค่อนข้างจะแข็ง อย่างเช่นสกอตไบรท์หรือว่าที่ล้างชามแข็งๆนะครับ ถู เพราะว่าเหรียญน่าจะเป็นออกสีดำ แต่ตอนนี้คือหลังจากล้างเสร็จแล้วก็คือน่าจะเลี่ยมกรอบผมมาเพิ่งระเบิดกรอบได้เมื่อวานนี้นะครับ องค์นี้ฝ่าจะได้นี่ก็ โอ้ตื้อกันนานครับตื้อกันนานเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า แตกต่างกับจุดที่เขาเล่นแบบไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่ใบหน้าเลยนะครับ ลักษณะใบหน้าของท่านเม็ดตานะครับเปลือกตาเป็นการแกะเป็นคมเลยนะครับคมสั่นเลยนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ก็คือบล็อกแกะมือนะครับ ยังไงก็ต้องมีร่องรอยการแกะการขุด 1000% นะครับ แล้วก็ที่ตัวหนังสือนี่นะครับ คำว่าจุฬานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จะมีเส้นเล็กๆครับอยู่ในตัวจอจานอีกตัวนะครับ ต้องอาศัยแสงสะท้อนครับ มัน กล้องขยายได้ไม่เต็มที่นะครับ จะเห็นไหมครับในจอจานจะมีเส้นวิ่ง รอจุฬาก็มี เหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆกับไกด์ไลน์นะครับ แล้วก็เส้นกอไก่เห็นไหมครับ เห็นรอยขุดไหมครับ แตกขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ ทุกตัวหนังสือนะครับดูด้วยตาเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ แต่พอเรามาลงกล้องเราถึงได้รู้ว่าโอ้เขาแกะทุกตัวเลย แล้วเหรียญที่ประกาศขายกันอยู่ ไม่มีความชัดเจนนะครับเส้นผมก็ ไม่สละสลวยแบบนี้นะครับ อันนี้คมชัดนะครับสวยงามเลยนะครับ หนวดดกมากนะครับ แล้วหนวดนี้เป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะครับจะไม่เป็นก้อนนะครับ ดูนะครับดูร่องรอยการแกะ ก็ ลักษณะของการแกะบล็อกสดนะครับ ก็จะมีความที่เรียกว่า เส้นจะคมเล็ก สวยงาม ดูตัวหนังสือนะครับ แล้วตัวภาษาอังกฤษตรงนี้ บางเซียนบางท่านบอกว่าตัว A ตัวที่2ขาต้องขาดไปข้างหนึ่งนะครับ คือไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ในความเป็นจริงผมในความคิดของผมนะครับ เหรียญที่ สมบูรณ์ ที่ติดชัดเจน นั่นคือเหรียญแท้ครับ ส่วนเหรียญที่ A ตัวที่2ขาขาด นั่นเป็นเหรียญทอดครับ ผมค่อนข้างมั่นใจ 1000% เลยเพราะว่าผมเห็นเหรียญเนี้ย ใน YouTube เรียกว่า พันเหรียญจะมีสัก2เหรียญหรือ3เหรียญเท่านั้นเองที่จะเป็นเหมือนกัน แล้วลักษณะของการแกะ ลวดลายตัวหนังสือ งดงามชัดเจนนะครับเห็นไหมครับหนอหนูมีเส้นแตก ออกมาเป็นแง่แหลมออกมานี่คือรายละเอียดทั้งหมด สระอึ มีร่องรอยการแกะเป็นเส้นเล็กๆทิวๆอยู่ข้างใน ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างจะต้องเป็นการแกะสดนะครับ เพราะว่ายุคก่อนนู้นก็คือ ยังไม่ใช่มีคอมพิวเตอร์หรือเครื่องอะไรแกะนะครับต้องใช้คนนะครับ อันนี้คนแกะก็เป็นฝรั่งด้วยนะครับ เขาสลักชื่อไว้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอปาเต้นะครับ ชื่อเต็มๆมันก็จำไม่ได้ครับ แต่รู้ว่านามสกุลปาเต้ ดูนะครับ คำว่าเลข41นี้นะครับ ของที่ เห็นอยู่ก็คือจะเป็นตัวนูนๆขึ้นมาจะไม่สวยไม่คม แบบนี้นะครับดูลักษณะการแกะ มีทุกมิติเลยนะครับร่องรอยการแกะ ทุกตัวนะครับยิ่งเลข2นี่ยิ่งดูง่ายเลยนะครับ ถ้าท่านเจอแบบนี้ ก็ของท่านแท้แน่นอนครับ 1,000,000% เพราะว่าร่องรอยการแกะนี่ สวยงามมาก ตัวช้างนี่ก็เป็นมิตินะครับดูงวงนะครับดูปากงวง แกะเป็นวงเลยนะครับ แกะได้ชัดเจนสวยงามนะครับ เห็นปลายงวงไหมครับ มีทั้งสองแถบนะครับ แต่ ครั้งนี้ ต้องตะแคงหน่อยครับเพราะว่าเหลี่ยมจะ เขาจะแกะลึกข้างหนึ่งสูงข้างนะครับ แล้วก็ด้าน หูของช้าง หรือด้านหน้าของช้างตรงนี้ จะมีเส้นริ้วเล็กๆๆๆรอยขูดรอยแกะแม่พิมพ์รอยเกาแม่พิมพ์การแต่ง ถึงตาจะเล็กแค่ไหนนะครับ เม็ดตาก็มีนะครับ อันนี้มองตาเปล่าไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆความเล็กของดวงตานะครับ แล้วก็จะตาไม่บอดนะครับ ของที่ผลิตมาจากเมืองนอกนั้นคือเขาไม่ยอมเสียชื่อหรอกครับ เขาต้องผลิตเหรียญที่สมบูรณ์มา ไม่ใช่ตรงนั้นขาดตรงนี้แหว่งแล้วมาพูดเองนั่นเองว่า ต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่แบบนี้อย่างอื่นเก๊หมดเลยก็ไม่ใช่นะครับผมก็ไม่อยากให้ท่าน คิดไปในทางนั้นนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอมา100 เหรียญ1,000 เหรียญท่านอาจจะไม่เคยเจอเหรียญแบบนี้เลยท่านก็เลยคิดว่าแบบนั้นมันแท้นะครับ โอ้เหรียญราคาหลักล้านมันก็ต้องมีร่องรอยการขุดการแกะนะครับ ของดั้งเดิม ดูความสวยงามนะครับนี่ลุงที่ผมบอกนะครับ ลักษณะลุงนะครับที่ขอบเหรียญนะครับ ถ้ามองตรงๆนี้จะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าเราตะแคงเมื่อไหร่จะเป็นลุงสีม่วงสีเขียวสีฟ้านะครับ แล้วก็ร่องรอยขูดแกะนะครับชัดเจนนะดูดวงตานะครับขอบตานี่เป็นสันเลยเป็น คมนะครับ เป็นเส้นเล็กๆคม มีปลายแหลมด้วยตรงมุมตา นี่ร่องรอยที่หูนี่ครับด้านข้าง รอยขูดรอยลากรอยเกาแม่พิมพ์ ก็มีร่องรอยนะครับตัวขูดแกะดูรอเรือ พาดไปบนตัวเองนะครับ แกะหางรอเรือพาดไปบนตัว รอเรือนี่นะครับเห็นไหมครับจะนูนขึ้นมาอย่างนี้เลย เนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ถึงจะเป็นบล็อกแกะสดนะครับเพื่อนๆที่เห็นกันนะครับส่วนมากจะเป็นแกะแห้งทั้งนั้นนะครับไม่ได้แกะสดครับ แกะสดก็จะมีความสวยงาม แบบนี้นะครับดูลักษณะการขุดเส้น ลักษณะการขุดนะครับเหมือนเส้นที่ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับอาจจะขึ้นแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่ออีก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นเป็นสันเป็นแท่งเลยแบบนี้เลยนะครับ ดูเลข2นะครับ ยังไงเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแกะแน่นอนครับ อย่างมั่นใจ 1000% 41นี่ชัดเจนนะครับคมนะครับ เป็นตัวเล็กที่คมมากนะครับ แล้วก็ ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆ ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษนี่นะครับ ตรงนี้ต้องเต็มทุกตัวเลยครับ ถึงจะเป็นบล็อกสมบูรณ์ที่มาจากนอกนะครับ ส่วนจะเป็นบล็อกในนั้น จะเป็นแบบไหนนั้นผมก็ ไม่สามารถจะทราบได้ แต่ที่เป็นบล็อกนอกจริงๆทุกเหรียญนะครับปั๊มมาจะต้องมีขามีหางมีหัวที่เรียกเป็นตัวหนังสือที่มันถูกต้อง ตัวทีนี่ก็เป็นลำดับชั้นนะครับ ตัวขีดแนวตรง จะเป็นตัวต่ำแต่ที่ตัดข้างบนก็จะเป็นตัวสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะดูนะครับ ร่องรอยการแกะ สวยงามเป็นมิติที่ชัดเจนนะครับ ลักษณะเส้นคอ เสื้อปกคอเสื้อนะครับ แล้วก็รอห้านี่มีเม็ดตานะครับเพื่อนๆ ชัดเจนนะครับเม็ดตาเปลือกตาชัดเจนนะครับ ต้องมีความคมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะครับเหรียญถึงจะใช้ไป นั่นไปก็คือก็จะสึกก็ต้องเห็นเม็ดตานะครับต้องมีเม็ดตาถึงจะสึกแค่ไหนถึงจะสภาพใช้แค่ไหนก็ต้องมีร่องรอยการขุดการแกะ ในตัวหนังสือนะครับจะต้องมีนะครับลักษณะการ ลงของแท่งเหล็กนะครับการขูดการเกาต้องมีทิ้งร่องรอยนะครับ อันนี้เป็นเพียงกล้องธรรมดากับกล้องโทรศัพท์นะครับกับกล้อง 10x นะครับ เรายังเห็นรายละเอียดแบบนี้นะครับ แต่ก็ ยัง มั่นใจในความเป็นพระแท้ความเป็นเหรียญแท้อยู่นะครับ เหรียญนี้ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตการขุดการแกะจะมีไกด์ไลน์นะครับ เป็นแนวขุดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะกอไก่กับ รอเรือนอเนนนี่นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ส่วนขอบข้าง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นฟันเฟืองแบบนี้ จะมีเส้นเล็กๆเป็นฝอยๆฝอยๆอยู่ ไม่ใช่มีเส้นกลางเส้นใหญ่เส้นเดียวแบบเหรียญอื่นนะครับ อันนี้จะสวยงามมากครับสวยงาม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ใช้